ต้องการให้เราพยายามระบุพวกเขาในลักษณะที่จะทำให้พวกเขามีคุณสมบัติได้รับสิทธิทุพพลภาพระยะยาวจากประกันสังคม แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อ ใช่แล้ว และสิทธิทุพพลภาพระยะยาวจากประกันสังคมนี้คือสำหรับตลอดชีวิต
ใช่แล้ว
ถ้าพวกเขาถูกระบุและมีคุณสมบัติได้รับสิทธิทุพพลภาพระยะยาวจากประกันสังคม พวกเขาได้ตั้งหลักสำหรับการรักษาพยาบาลตลอดชีวิต
นั่นฟังดูไม่เหมือนผู้ลี้ภัยสำหรับฉันเลย พูดตามตรงนะ นั่นฟังดูเหมือนคนที่วางแผนจะอยู่ที่นี่หรือผู้ลี้ภัยจริงๆ ก็จะอยู่แค่จนกว่าสถานการณ์จะจบแล้วก็กลับบ้าน
ก็ใช่แล้วล่ะ แล้วพวกเขาสั่งให้เราพยายามระบุพยายามให้ลูกค้า เพราะเมื่อพวกเขามาถึงที่นี่พวกเขาก็ถูกเรียกว่าลูกค้าแล้ว ตอนนี้พวกเขาถูกเรียกว่าลูกค้าแล้ว โอเค เพราะลูกค้าต้องจ่ายเงิน แน่นอนแน่นอน ฉันก็เลยเห็นแล้วล่ะว่ามันจะไปจบตรงไหน พวกเขาบอกเราว่าเราต้องคุยกับลูกค้าแล้วถามว่าพวกเขามีอาการปวดหัวบ่อยๆ หรือมีปัญหาปวดหลังส่วนล่างหรือเปล่า ข้ออ้างอะไรก็ตามที่ทำให้พวกเขามีสิทธิ์ได้รับประกันสังคมหรือเงินทุพพลภาพระยะยาว
เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน เดี๋ยว ขอให้ฉันเข้าใจให้ถูกต้องนะ ส่วนหนึ่งของการคัดกรองคือต้องถามว่าคุณป่วยที่การบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเคดีแล้ว คุณเข้ามาได้ ใช่ คุณขึ้นเครื่องบินได้เลย คุณป่วยที่การบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามใช่ไหม ใช่ ดี นั้นเราก็ให้เงินทุพพลภาพคุณได้ถูกไหม อะไรนะ ใช่ นี่มันบ้าไปแล้ว
ใช่มันบ้าจริงๆ
แต่เพื่อจะได้รับสิทธิประโยชน์ทุพพลภาพจากประกันสังคมคุณไม่ต้องมีหมายเลขประกันสังคมหรือ
ก็ใช่ เราได้รับคำสั่งในที่ประชุมว่าหนึ่งในสิ่งแรกที่เราต้องทำคือสมัครประกันสังคมให้พวกเขา ใช่
เดี๋ยวนะนี่มันเหลือเชื่อมาก นั้นพวกเขามาที่นี่แล้วก็ได้หมายเลขประกันสังคม
ถูกต้อง
พวกเขาก็กลายเป็นถูกกฎหมาย
ใช่แล้ว
คุณล้อผมเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเลยผมไม่ได้ล้อเล่น แล้วหลังจากที่เราดำเนินการให้พวกเขาได้บัตรประกันสังคมแล้วเราก็ต้องดำเนินการให้พวกเขาได้พาสปอร์ตสหรัฐต่อ
ไม่คุณไม่ได้ล้อเล่นจริงๆ
ประมาณตอนนั้นแหละที่ผมตัดสินใจว่าโอเคผมพอแล้ว ผมได้ยินทุกอย่างที่อยากรู้แล้ว ผมโกรธมากที่พวกเขาจะได้รับพาสปอร์ตสหรัฐ มันแบบคุณก็รู้ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ ผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเรากำลังแจกบัตรประกันสังคมพาสปอร์ตสหรัฐแล้วก็ยังมีค่ารักษาพยาบาลฟรีที่อยู่อาศัยฟรีอาหารฟรีทุกอย่างฟรีให้กับคนเหล่านี้
ใช่แต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจก็คือเรื่องอาหาร เรายังพอเอาคืนได้เรื่องเงินมันน่ารำคาญก็จริง แต่เรายังหาเงินคืนได้หรือจะหยุดโครงการหรืออะไรก็ได้ แต่พอคุณให้ใครสักคนได้หมายเลขประกันสังคมแล้ว ก็ให้สิ่งที่ทั่วโลกถือว่าเป็นตั๋วทองนั่นก็คือพาสปอร์ตสหรัฐ
ถูกต้อง
มันเกินกว่าที่จะเข้าใจได้เลยว่าเรากำลังทำแบบนี้อยู่
ใช่แล้ว
ข้าราชการรู้ไหมว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้น
น่าสนใจมากเลยนะจริงๆแล้วพวกเขาไม่รู้ ผู้ว่าการรัฐหลายคนไม่รู้เลยว่ามีผู้ลี้ภัยเข้ามาในรัฐของตัวเองกี่คนอยู่ที่ไหนและเข้ามาภายใต้เงื่อนไขอะไรบ้าง และผมเชื่อว่านี่เป็นความตั้งใจ ผมเชื่อว่านี่เป็นความตั้งใจจริงๆ ตอนนี้เรารู้ว่าผู้ว่าการรัฐเท็กซัสกับผู้ว่าการรัฐเทนเนสซีได้หยุดเรื่องนี้แล้ว และพวกเขาปฏิเสธที่จะรับผู้ลี้ภัยเพิ่มอีก จริงๆ แล้วรัฐบาลกลางได้ยื่นฟ้องต่อทั้งสองรัฐนี้ เพราะพวกเขาปฏิเสธที่จะรับผู้ลี้ภัยเพิ่ม กล้าได้ยังไง
กล้าดียังไงปกป้องประชาชนของคุณให้ปลอดภัย
ถูกต้อง
แต่โอเคสมมติว่าทุกรัฐบอกว่าเราอยากถอนตัวจากโครงการตั้งถิ่นฐานใหม่ผู้ลี้ภัยของรัฐบาลกลางนี้ นั้นพวกเขาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหม ไม่มีทางอื่นที่ผู้ลี้ภัยจะเข้ามาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่หรอกคุณยังทำได้อยู่ รัฐสามารถประกาศได้ว่าไม่ต้องการรับผู้ลี้ภัยอีกต่อไปแล้วรัฐบาลกลางก็จะบอกว่าโอเค จากนั้นพวกเขาก็จะเริ่มดำเนินโครงการที่เรียกว่าโครงการ Whistle Fish และโครงการ Whistle Fish ก็แค่ข้ามอำนาจอธิปไตยของรัฐนั้นไปเลย พูดอีกอย่างก็คือรัฐจะไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยอีกต่อไป ซึ่งหมายความว่าพูดง่ายๆ ก็คือคุณจะไม่รู้แล้วว่ามีคนเข้ามากี่คนเข้ามาเมื่อไหร่จะไปที่ไหนใช้เงินไปเท่าไหร่พวกเขามีโรคหรือไม่มีโรคอะไรบ้าง คุณสูญเสียการควบคุมทุกอย่างในสถานการณ์นี้ไปหมดแล้ว และในฐานะรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยคุณก็ยอมสละสิ่งนั้นไปแล้ว ดังนั้นโครงการ Whistle Fish ก็จะเข้ามาและเงินจากรัฐบาลกลางที่จัดสรรไว้สำหรับโครงการนี้ก็จะข้ามรัฐไปโดยตรงและส่งต่อให้กับหน่วยงานบุคคลที่ 3 แทน ซึ่งก็จะเป็นองค์กรอย่างเช่น Catholic Charities หรือ Jewish Vocational Services อะไรทำนองนั้น ดังนั้นเงินก็จะข้ามรัฐไปโดยสมบูรณ์ และองค์กรเหล่านั้นจะเข้ามาดูแลกระบวนการรับผู้อพยพทั้งหมดแทน
มันบ้าชัดๆเลย
ใช่มันบ้าจริงๆ และในฐานะพลเมืองสหรัฐและพลเมืองของรัฐมิสซูรีที่มีอำนาจอธิปไตยฉันไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ฉันคิดว่าเราควรรักษาอำนาจอธิปไตยของเราไว้เหมือนกับที่เราทำในสหรัฐอเมริกา พูดตามตรงนะเราเป็นพลเมืองของรัฐมิสซูรีก่อน เพราะเราคือรัฐที่มีอำนาจอธิปไตยแล้วถึงจะเป็นพลเมืองของสหรัฐอเมริกา แต่ความเป็นอธิปไตยและความเป็นพลเมืองแรกสุดของเราคือรัฐของเราเอง ซึ่งหลายคนไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ ดังนั้นเพื่อให้เรารักษาสุขภาพสวัสดิการและความมั่นคงของพรมแดนของเราเราต้องรู้ว่าใครเข้าออกบ้าง
ใช่คุณต้องรู้อยู่แล้ว จริงไหม คุณต้องรู้อยู่แล้ว และฟิวก็ใช้ไม่ได้กับฉัน
ฟูอาก็ใช้ไม่ได้กับฉันเหมือนกัน
และการให้หมายเลขประกันสังคมกับพาสปอร์ตกับพวกเขาจริง ๆ แล้วทำให้ปัญหานี้แย่ลงไม่ได้ดีขึ้นเลย
ถูกต้อง
เราเสี่ยงอันตรายหรือเปล่า คือคุณพูดว่านี่คือการรุกราน เรากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงหรือเปล่า
ฉันเชื่อว่าเรากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงนะจอชเพราะเวลาพวกเขาเข้ามาเราก็ถูกกระตุ้นให้รวมพวกเขาเข้ากับผู้ลี้ภัยคนอื่นๆที่มาก่อนหน้านี้แล้ว เราถูกกระตุ้นให้หาชุมชนผู้ลี้ภัยอื่นๆที่มาจากประเทศเดียวกันพูดภาษาเดียวกันมีวัฒนธรรมเดียวกันกับผู้ที่กำลังเดินทางมาถึง ดังนั้นเวลาพวกเขาเข้ามาคุณก็รู้ว่าเราเคยมีชาวซีเรียเข้ามาและเราก็รู้ว่าซีเรียอยู่ในรายชื่อ7ประเทศที่ถูกแบน และเราก็ได้รับชาวซีเรียที่นี่ในรัฐมิสซูรี
แม้หลังจากที่มีการแบนแล้ว
ใช่ อะไรนะ ใช่ ดังนั้นชาวซีเรียเหล่านี้ก็กำลังเข้ามาและเราก็รู้ว่าพวกเขามาจากประเทศต้นทางที่มีเจตนาร้ายต่อเราในฐานะประเทศชาติ และตอนนี้เราก็รู้ว่าพวกเขาไม่ได้รับการตรวจสอบประวัติและเราก็รู้เรื่องนี้แล้ว ไม่เพียงแต่พวกเขามาจากประเทศที่มีเจตนาร้ายหรือประเทศที่มีเจตนาร้ายเท่านั้นและตอนนี้เราก็รู้ว่าพวกเขาไม่ได้รับการตรวจสอบเรายังให้การสนับสนุนพวกเขาและเรายังให้หนังสือเดินทางกับพวกเขาด้วย
พวกเขาใส่ชื่ออะไรในหนังสือเดินทาง ค่าชื่อของเขาในเอกสารคือว่าล่ะ
ฉันไม่รู้ พวกเขาสามารถแค่
เลือกชื่อเองได้เหรอ?